หมอเพื่อนครับวันนี้พี่มีบททดสอบประลองความคิดมาให้น้องๆแล้วก็หมอเพื่อนเนี่ยลองคิดเล่นดูนะครับว่า
วันนี้
อืม
เพื่อนก็มีบททดสอบเหมือนกัน เอามาโชว์ดีกว่าให้พี่นิกดูนี่
ได้อะไรเราของเพื่อนเลย
ซองจดหมายธรรมดาเราสามารถทำให้เป็นชั้นวางของได้
ซองจดหมายเนี่ยนะ
ใช่
จะนำมาทำเป็นชั้นวางของยังไงเนี่ยมันคือซองจดหมาย
ซองจดหมายธรรมดาอันดับแรกนะคะซองจดหมายนี้
อ่าฮะ
เราเอามาปิดก่อนปิดซองแปะสกอตเทป
แปะสกอตเทป นะครับ
นี่ ปิดไว้ จากนั้นตัดหัวตัดท้ายค่ะ นี่
ก็ยังไม่เห็นว่ามันเป็นชั้นวางของยังไงเลยนะครับเนี่ย
ใช่พอพอเราตัดหัวตัดท้ายแล้วใช่ไหมคะมันก็จะเป็น ไม่ปิดละเป็นเปิดกว้าง
อืม
นี่
ครับ
นี่คือชั้นแล้วนะคะเนี่ยชั้นวางของ นะเอาความคมคมคมเราก็มาทำให้มันเป็นชั้น
มันก็คือซองจดหมายมัน เป็นซองจดหมายถูกตัดแค่นั้นเอง
ดูต่อ ธรรมดาธรรมดา แล้วก็กลับเข้าไปปึ๊บ
อืม
อืม
มันเหมือนกับชั้นวางพวกซีดีหรือกล่อง่เทปหรืออะไรใช่ไหม
ใช ค่ะสามารถวางซีดีหรือว่ากล่องเทปก็ได้ นี่ถ้าสมมุติว่าเราอยากวางอันนี้คือเป็นวางเฉยๆสมมุติเป็นแผงก็วางใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเราอยากใช่ค่ะถ้าเราอยากวางให้มันเป็นชั้นวางได้ตรงนี้นะคะ
เรามีกระดาษอ่าเราจะมี ก็อาจจะเจาะรูข้างหลังนิดนึงเสียบกระดาษเข้าไป
ก็ใช่เจาะรูข้างหลังเสียบกระดาษ
มีเทปอย่างนี้อ่าวางได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับถ้าอยู่ด้านล่างอย่างนี้ก็อาจจะวางให้ได้
วางได้
ของพี่เจ๋งกว่านี่กระดาษแค่นี้เนี่ยนะ กระดาษแค่นี้เองพี่ว่าทำยังไงให้กระดาษนี้นะครับสามารถที่จะเป็นวงแล้วก็คล้องตัวเราได้ วิธีคิดนี้นะครับทำอย่างนี้เดี๋ยวจะดูนะเป็นวงแล้วก็คล้องกระดาษแผ่นแค่นี้เองนะครับก็คือ
อืม ค่ะ
พี่เฉลยดีกว่าเราพับครึ่งนี้ก่อนนะครับ
อื ม
หลังจากนั้นนี่นะครับกรรไกรเนี่ยนะครับเราก็ตัด แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็คลี่อย่างนี้ออกเห็นไหมครับพอตรงกลางปุ๊บเนี่ยเราตัดตรงกลางออก แล้วเราก็ไล่ในส่วนที่ยังไม่ขาดเนี่ยเราก็ตัด สลับฟันปลา แต่ว่ายิ่งตัดเส้นเล็กแล้วก็ถี่มากขนาดไหนนี่นะครับ มันก็จะเป็นการเพิ่มความยาวของมัน ให้มากขึ้นแค่นั้นนะครับ
อืม
เสร็จแล้วนะครับ
อ
แค่นี้เองแล้วก็พี่ก็กางตรงนี้ออก
ืม
เห็นไหมครับอ่ะช่วยดึงเลย
โห จริงๆด้วย
เห็นไหมครับแค่นี้เล็กนิดเดียว
อืมนี่ถ้าให้เพื่อนคิดต่ออีกสักสองวินาทีเพื่อนก็คิดได้เลยนะคะเนี่ย
โอ้โห สองวิ่งเหรออย่าเลยถ้าไม่ถ้าพี่ไม่เฉลยเนี่ยจะทำได้ไหมเนี่ยดูสิ
สองวิเองค่ะ <laughs> อีกสองวินาทีก็
เห็นไหม
อ๋อ
นี่ก็เป็นสายสะพายได้เลยนะเหมือนของเพื่อน
อ
<laughs>
ืมรู้แล้วค่ะเดี๋ยวจะ
เห็นไหมครับเป็นวงที่คล้องตัวเราได้จริงๆมันต่างกันเยอะเลยนะครับแหม
มงกุฎ ทำไมมันต่างกันอย่างนี้
เห็นไหม
โอ้โหวิคล้องได้จริงๆด้วย
กระดาษกระดาษแผ่นเล็กนิดเดียวเอง
อืมนี่ถ้าเรารู้จักแบบฝึกคิดนะคะ
ครับ
วิทยาศาสตร์อยู่ใกล้ๆตัวแล้วก็ง่ายมากๆเลย
ถูกต้องนะครับน้องๆก็ลองไปดูนะครับว่ากระดาษแผ่นแค่นี้เนี่ยสามารถทำอะไรได้อีกนะครับลองดูสิครับ
อืม ใช่ค่ะ